สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็ อยู่กันใน Roblox นะครับผมกับ map เอ่อ Anime Fighting Simulator X นี่นะครับผมซึ่ง ผมก็ในฟาร์มระยะยาวนะครับผมฟาร์มเยอะมากนะครับผมเล่นประมาณเอ่อสิบกว่าชั่วโมงได้เลยนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมก็ skill นี้ครับผม power ทุกอย่างก็คือตันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับให้ดูนะครับว่า แต่ละอันจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ สอนเทคนิคฟาร์มอะไรนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็แนะนำวิธีต่างๆนะครับผมเป็น guideline เนี่ยแนะนำเบื้องต้นนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราอ่า ไปดูกันเลยนะครับผม เงยเงยหน้ามองฟ้าแล้วเดี๋ยวฉากก็น่าจะตัดเองละมั้งนะ โอ้ย มาครับผมมาเริ่มแรกมานะครับผม เราก็ จะแนะนำก่อนนะครับว่านี่นะครับผมคือ ตัวให้ quest หลักเรานะครับผมเป็นตัว quest หลักเลยนะครับผม ก็จะมี quest นะครับผมแตกต่างกันไปนะครับผม จะเป็นการฟาร์มค่าหมัดนะครับผม หรือฟาร์มค่า durability หรือว่าฟาร์มค่าจักระนะครับ หรือว่าฟาร์มค่าดาบหรือว่าฟาร์มค่า speed นะครับผม อ่ะก็จะแบ่งตามนี้ไปนะครับผมแล้วก็มีการ ให้เราไปฆ่ามอนป่าปลายนะครับผมก็น่าจะเริ่มจากตรงนี้นะครับผมที่เป็นหน้าของเจ้า พวกโจรนะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็จะให้เราฆ่าพวกโจรตรงนี้นะครับผม น่าจะเป็นสิ่งแรกๆเลยนะครับผม จริงๆนะครับมี quest นอกตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่ก็คือเป็นที่ฟาร์มเงินเบื้องต้นด้วยเนี่ยผมใช่แล้วก็ สำหรับใครที่ค่อนข้างจะตีมอนไม่ไหวหรือว่าเบื่อสำหรับการนั่งฟาร์ม เอ เอฟ เค นะครับผมก็สามารถมานั่งฟาร์มตังค์นะครับผมรับ quest กับตัวต่างๆได้ที่อยู่ตาม map เลยนะครับผม อ่ะก็จะเป็นพวกตัวนี้นะครับผม จะเป็นอินฟานูนะครับผม ตรงนี้เป็นคิดว่าเป็นคิดว่านี่เป็น quest ที่เอ่อให้เราฆ่าคนนะครับผม นะก็จะมีหลายๆตัวนะครับผมซึ่งเกาะนี้ ก็มีเนี่ยเป็นพิงกี้นะครับผมเพื่อตี ด้วยนั่นไปนะครับเกาะนี้ก็มีนะครับผม หลายๆเกาะนะครับเกาะนี้ก็มีนะครับผมแล้ว quest skill เพื่อที่จะตีมอนต่างๆในเกาะนะครับผม ซึ่งก็ให้จะได้ตังค์พอสมควรนะครับผม ซึ่งผมฟาร์มนะครับตอนที่ผมฟาร์มอยู่ที่เอ่อทางด้านของเซลอารีนานะครับ ผมฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับพื้นที่ของเซลอารีนาผมฟาร์มอยู่ผมตีบอสทางด้านของเอ่อ ไซย่ากัปตันนะครับผม ก็ตี ได้ห้าพันนะครับผมถ้าเป็น ตอนนี้ที่มี boost เนี่ยเนี่ยก็คือได้ประมาณอ่าหนึ่งหมื่นต่อ quest นะครับผม แล้วก็เรื่องต่อมานะครับผม เรื่องเอ่อทางด้านของ ค่านี้เนี่ยครับผม ค่านี้จริงแล้วเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะครับว่าเราเนี่ยจะมีมันพอใช้ไหมนะครับหรือว่า เราจะหามันยากหรือเปล่านะครับไม่ยากเลยเนี่ยผมผมเล่นมาสิบชั่วโมงเนี่ย ผมได้อะไรค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยผมเห็นไหม ผมผมได้เยอะมากนะครับผมปลดล็อกค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม และพวก achievement เนี่ยนั่นก็คือปลดล็อกให้มันเยอะๆเนี่ยผมทำให้มันเยอะๆเลย นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของอ่า ส่วนทางด้านของอะไรนะ อ่ะแชมเปี้ยนนะครับผมก็คือทำทำทำด้วยนะครับเพราะว่า เห็นไหมมันจะสามารถสุ่มเพิ่มได้นะครับผม summon เพิ่มอ่ะตอนที่ตู้รีแล้วผมสุ่มสักหน่อยแล้วกันครับของผมเนี่ยสุ่มทีละสองแล้วนะครับผม อ่ะ และเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือตัวระดับ uncommon ออกนะครับตัวหนึ่ง หรือสองตัวหรือเปล่า ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะครับ เก้าสิบหกนะครับผมเก้าสิบหกละ ไม่เป็นเก้าสิบแปดนี่ก็คือสีขาวเนี่ยก็คือเกลือนั่นเองนะ แต่พอการสุ่มกาชานะครับผม ก็เกลือเกลือมากๆเลยนะครับ อันนี้นะครับผมก็คือจะออกตามสีเลยนะ สีม่วงก็คือจะเป็น epic นะครับผมสีนี้ legend สีทองคือ legend นะครับสีแดงน่าจะเป็น mythic นะผมเรียก mythic เพราะว่า น่าจะชำนาญมากกว่าถ้าผมให้ผมเรียก mythic นะ นี่ไม่มีอะไรดีนะผม โอ้ได้เพชรคืนนะผมแต่ว่านี่ summon แบบสามแล้วนะครับ ได้ shiny ไฟฟิชนะครับผม เหมือนจะได้ S shiny มา โอ้โห S shiny ได้ S สองตัวด้วยนะ วันนั้นมาสุ่มอีกสักรอบนึงนะครับผมเล่นไปสักพอก่อนครับ เหมือน mythic จะไม่แตกแล้วผม ไม่เห็น L อะไรสักอย่างเลย เกลือนะครับผมแค่นั้นเอง ก็ตัวละครจะอยู่ตรงนี้เนี่ยผมหมวดหมู่แชมเปี้ยน ตอนนี้ผมมีตัวละครก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ว่าแต่ได้ S shiny มาก็พอโอเคเนี่ยผม โอเคเราจะมาสอนเรื่องต่อไปนะครับผม เรื่องการดูพวก ชา stat ดูตรงนี้นะครับผมดูตรงนี้เลย นะครับผมนี่ก็จะดูมานี้ผมเน้น Chakeaw เป็นหลักนะครับผม ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเพราะอาจจะติดบอร์ด Chakeaw หรือเปล่า ก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าบอร์ด Chakeaw ตอนนี้มันร้อยสามนะครับ ตามหลังทันไหมก็น่าจะทันอยู่นะครับ แล้วก็ special ตอนนี้ผมยังไม่มีผลปีศาจเหมือนกันนะฮะ แล้วก็โค้ดเนี่ยผมทิ้งลิงก์เอ้ยไม่ใช่ทิ้งลิงก์ทิ้งไว้ด้านใต้นะครับผม อ่านี่เป็นดาบนะครับผมดาบก็จะคูณไม่เยอะเอ้ยไม่ต่างกัน นี่นี้คูณคูณหนึ่งพันคูณต่างกันสิ อ่ะส่วนนี้ก็เป็นที่ขี่นะครับผม อันนี้ accessory เนี่ยผมทำ quest อย่าลืมมารับด้วยเนี่ยนะผมจะ ได้ทางด้านของไอ้คูณสอง Training Speed เนี่ยผมนั่นนี่ก็เป็น Material นะครับ โอเคนะครับเรามาดูในส่วนของ ระบบ ยู ไอ ต่างๆนะครับ ว่านี่ก็เป็น เทียบเกรดนะครับผม นี่ก็เป็น perk นะครับผมซึ่งผมจะมีแค่นี้ใช่ไหม แต่ผมกดปุ่ม J ขึ้นมานะครับก็คือปุ่มเปิดฮาร์มอนนะครับก็คือจะบอกอะไรขึ้นมาหลายหลายหลายทุยหลาย ขอไปนะหลายหลายอย่างนะครับผมก็จะเป็นร้านค้านะครับผม ก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมเรารับได้ทุกทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเฮ้ยกดผิด ฟรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ผมเล่นสี่ชั่วโมงได้หมื่นหนึ่งนะครับ แต่ผมใช้ใช้ใช้แทบจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็น setting นะครับผม อ่ะก็จะบวกได้ตอนที่หกสิบนะครับผม อันนี้เป็น พวกตั้งค่าต่างๆนะครับผม มี auto sell นะครับผมแล้วก็ auto lock ด้วยนะครับผมมี เหมือนว่าจะมี secret ด้วยนะ น่าจะมีนะ secret โอเคนะครับผมเรื่อง quest นะครับผม power นี่ power เดี๋ยวอาจจะรีวิว ภายในคลิปหน้านะครับผมถ้าผมยังมี แรงตัดคลิปต่อนะฮะ อันนี้ก็ ต่างๆตาม minimap นะครับผม minimap เนี่ยก็คือดูดีๆนิดนึงแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เนี่ยมันมีเกาะ ประมาณหนึ่งใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับเราเดี๋ยวนับดีที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด สามหก แปดนะครับประมาณนี้เยอะ เยอะเลยนะครับผมก็ ตัวเลขด้านหลังที่กำกับเนี่ยคือ decrement นะครับในการที่จะไป train ที่นั่นนะครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยนะครับผมเห็นไหม decrement หนึ่งร้อย Chakeaw นะครับผมส่วนพวก รถบัสนะครับก็เป็นพวกที่ teleport อัตโนมัติแต่ว่าต้องเติม game pass ทางด้านของ Fast Travel ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีพวก side quest นะครับ quest รอง quest หลัก quest หลักมีแค่ ตรงนี้ตรงเดียวนะครับแค่ ตอนนี้นะครับแล้วก็ quest requisition นะครับแล้วก็ quest daily quest ประจำวันนะครับแล้วก็มี เปิดปิดม็อบนะครับผมบอสนะครับบอสก็ จะเกิด แตกต่างกัน สมมตินี่คือตีหนึ่งตอนนี้ตีหนึ่งแปดใช่ไหมฮะ ตอนแรกเนี่ยประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งตรงนะครับผม บอสกระสุนมือเนี่ยจะเกิดนะครับตีหนึ่งสิบเนี่ย บอสลิงจะเกิด ยี่สิบเนี่ยอาลองจะเกิดนะครับผม สามสิบเนี่ยไททันเกราะจะเกิดนะครับสี่สิบเนี่ยตัวหนึ่งหารจะเกิดนะครับ และห้าสิบเนี่ยจะเป็นฟีเซอร์เกิดนะครับผมก็จะวนแบบนี้ทุกๆชั่วโมง นะครับผมใครอยากไปตีตัวไหนก็ตีได้เลยนะครับผม ซึ่งตัวที่ง่ายที่สุดเนี่ยคืออารองนะครับผม อ่าก็คุณเล่นไหนก็ลองตีกินได้นะครับผม อาลองจะอยู่ในส่วนของทางด้านของเกาะสโนว์นะครับผมเรียกว่าเกาะสโนว์แล้วกัน มัน ดีคอมมานด์เลเวลมันสิบห้าเองนะผม แล้วก็นี่คือเกาะหลักนะครับนี่มันเกาะ ทอนบอลนะครับเกาะทะเลทรายนะครับผมแล้วก็ เกาะเอ่อเกาะลาวาเกาะวาคาโน่แล้วก็เกาะนี่เป็นเกาะ demon นี่เกาะ demon นะครับ เพราะมันบอสเป็น demon แฮ demon จริงๆด้วย ครับผมในส่วนของต่อไปก็ระบบกาชาก็ไม่ต้องพูดแล้วมากหรอกมันก็สุ่มอะเนาะ แล้วก็เรื่องของทางด้าน stand นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ทำอันนี้ไปไร เฮ้ยอะไรครับเนี่ย stand นะครับผม ก็ stand ตอนนี้เนี่ยยังมีแค่นี้นะครับผมซึ่งผม ก็ยังไม่ได้ star platinum เหมือนกันเนี่ย แล้วก็เอ่อทางด้านของอะไรนะ ผลปีศาจเนี่ยผมรู้มาว่ามันเกิดใต้ต้นไม้นะครับผม เกิดใต้ต้นไม้ทุกทุกต้นเลยนะครับผม ทุกต้นเลยนะครับ ที่มีต้นไม้นะ นะน่าจะใช่มันเกิดทุกสามสิบนาทีเนี่ยครับเท่าที่จำได้ เหมือนที่ไปฟังก็มานะครับส่วนนี้จะเป็น boss battle นะครับผมซึ่งตีได้เนี่ยมันจะได้ทางด้านของคริสตัล รวมถึงเอ่อ material ที่เอาไว้ทำตัว shiny นะครับผมแล้วก็ ทางด้านของบอสพวกนี้ก็ได้ของ drop นะครับ เรื่องของ drop เป็นพวกท่านะครับผมเป็นพวกท่า special เนี่ยแต่พวกท่าตรงนี้นะครับผม แล้วก็เป็นพวกชาร์ตนะครับแล้วก็อย่างอื่นนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ทางด้านของผมจะไล่ก็บ่อยๆเพื่อทำไมเหมือนกันนะครับไม่ก็จะ มันก็เป็นพวก leaderboard นะครับ นี่ตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ผม mark นิดนึงนะครับ มันคือเป็นที่ทำ shiny นะครับผม จำตรง bus station ที่อยู่ด้านซ้ายล่างของ เกาะแรกไปก็ได้นะครับหรือว่าตรง บี ที โอ ก็ได้ครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเดินไม่ต้องถึง บี ที โอ นะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะเป็น Shiny Lab นะครับผม Shiny Lab ทำอะไรได้นะครับ ก็คือ Shiny Lab ก็ตามชื่อเลย Shiny นะครับ เอาไว้ทำตัว Shiny นั่นเองเลยครับผมอ่ะเห็นไหมนี่ทำตัว Shiny นะครับ ใช้สิบหินนะครับก็คือคุณก็ไปตีบอสนะครับผม และเรื่องต่อมาที่ผมจะพูดก็คือเรื่องตัวละครนะครับผม ตัวละครนะครับผมที่เรามีก็คือพวกแชมเปี้ยนใช่ไหม พวกแชมเปี้ยนเนี่ยถามว่าทำอะไรได้นะครับก็จะ บวก stat ตามนี้นะครับซึ่งมันก็จะบวกเห็นไหมมันจะบวกบนหัว เห็นไหมเจ็ดหมื่นสปอร์ตอะไรประมาณนี้ถ้าเราไปยืนที่ที่มันเป็นคูณนะครับ มันก็จะบวกไม่เหมือนกันอยู่ไหนนะ เดี๋ยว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 ผมลอง บินหาดูแป๊บหนึ่งนะฮะที่ที่พอเป็นไปได้อ่ะเอาเป็น ตรงนี้แล้วกันนะครับดูค่าดีนะครับสองร้อยแปดสิบแล้วถ้าผมเข้าไปเขตนะครับผม มันจะเปลี่ยนนะครับมันจะเปลี่ยนไปเป็นหมื่นสี่นะประมาณนี้มันก็จะบวกเพิ่มมาค่อนข้างที่จะ เยอะไหมก็ก็เยอะนะครับ แต่จริงเนี่ยนักเรียนได้เยอะกว่านะครับผมประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ มีอะไรนะ rank ใช่ rank นะครับผมเรื่องระบบ rank เนี่ยก็คือ ทุกๆเลเวลนะครับที่เราได้มาเนี่ยก็คือ มันจะแถมทางด้านของเอ่อ boost เยนมาแล้วก็แถมทางด้านของ boost stat มานะครับให้ใช้ stat นะครับผมและเก็บ luck กับเยนไว้ที่หลังนะครับผมแนะนำส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่าเราจะเอา stat เป็นหลักก่อนก็ได้นะครับผม หรือว่าจะไปฟาร์มเงินก่อนก็ได้นะครับผมแล้วค่อยเอามาอัพ เหรียญเอา stat นะครับผม แล้วก็ประมาณนี้นะผมส่วนในเรื่องของพวก ค่าชื่อเสียงนะครับผมยังไม่ได้เข้าถึงระบบนี้นะครับผม ผมยังไม่เข้าใจทีนี้น่าจะเป็นพวกเหมือนพวกค่าคนนะครับ แบบอ่าแบบว่าค่าหัวนั่นแหละนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับการรีวิวใช่แล้วก็ในทุกๆวันอย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเค คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้นะผมในการ สอนอะไรต่างๆนะครับผม ก็ผมน่าจะสอนไป น่าจะสอนอะไรไปหมดแล้วนะครับผม น่าจะเกือบหมดแล้วนะ ใช่เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา รีวิวอะไรต่างๆนะครับผมว่ามีอะไร บ้างนะครับผมพวก skill อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้ว เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ